ของเขาอ้าวตัวใดคุณยายตัวใดของพอไส้บ่เห็นเนาะเจเนาะ
รอแป๊บนึงนะครับคุณยายกำลังแง้มอยู่
อืมยาย
กำลังหมุนใส่แล้วพี่น้อง
ยายกล้วย
งวดนั่นก็หมุนจังซี่ละ
ยายกล้วยตูดไปแล้วบัดนี้ ตูดไปแล้วพี่น้อง ตูดไปแล้วอีแม่ ตูดไปแล้วแม่ระวังถูกด้วยแม่
ส่องคักแล้วแม่เบิ่งคักๆแล้วค่ะ
ฮะ
เบิ่งคักๆค่ะ
ตัวใดเนาะบาน
ตัวใดยายตัวใหญ่
ฮะตัวใดใส่ซี่ดู
ฮะ
แม่ซี่
เบิ่งซอยแม่เนี่ย
เบิ่งซอยแหน่
เบิ่งซอยแม่
แม่เห็นตัวใดแม่นั่นสายตาแม่น่ะแม่
หนูก็สองมือแม่เฮ็ดจั่งใดล่ะ
ระวังเด้อย่าเราจับถูกแม่นย่านเราบ่เห็นถูกแม่ค่ะ ตัวใดแม่ซี่ให้เบิ่งนะจ้า
แม่เห็นเป็นตัวใดน้อจ้าฮะ
ระวังอันถูกเด้อเจตุ
แม่ระวังธูปจักหน่อยเด้อจ้าหม้องจุดไฟน่ะ
ตาดีเลยยาย ตัวใดน้อ
ตัวใดน้อ ยายกล้วยตัวใดน้อ
หืมตัวใดแม่
ตัวไหนแม่
แม่ไปแล้ววันนี้ไป
โอ้จับน้ำแน่เด้อจับน้ำแน่
เห็นแล้วไปใส่เดาดอบัดที่นี่ถือกล้องน้ำก้นทำไมพี่น้อง ไปแล้วไปแล้ว
ไปบอกหมู่เพิ่นแล้วเด้อบาดนี้
ไปแล้วไปแล้ว
ฮะ
ฮะ
ตัวใด
เขียนเขียนพร้อมหมุน
เอาเอาปากกามาแม่
เอาปากกาไม่เล่าปากกาไม่เล่า
เออ
เอาเขียนเขียนเขียนยายกำลังเขียนพี่น้อง
บ้านยายคือแน่นอนแท้
เจ็ด
เก้าเจ็ด
เก้า
ฮะ
เก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
อืม
เจ็ดเก้าพี่น้อง
อืม
เอาเมจิกใหญ่ๆมาให้
เอ
เจ็ด
อ
แล้วนะ
เก้าเจ็ดเก้าของแท้
เอา หาสองแตก FC ฝากมาให้ร้อยหนึ่งเจตูก็เลยเพิ่มให้อีกร้อยหนึ่งไปซื้อยา <laughs> สาธุ
สาธุ
ซื้อหมากซื้อผู้
แล้วก็เขียนได้
ขันมาต่องวดขันมันเขากะสิเขาเจ้ากะสิได้ให้ต่ออยู่แม่ผันบ่มาต่อให้เข้าเจ้า
บอก FC แม่แม่ตัวใดก่อ
บ่รู้จักว่าเพิ่นมาซะแล้ว
จ้าจ้าต้องให้เพิ่นมาเองเนาะแม่เนาะ
ครับ เจ็ดเก้า
บอกนะตัวใด
แม่กล้วยเห็นตัวใดน้อจ้ะ
ตูถามเพิ่นนะตัวใด
ไอ้กล้วย เห็นโตใดวังหัน
ตัวเขียน
โตเขียนบ่บอกแม่นบ่
บ่
บ่บอก โอ้บ่บอก โตเขียน
ตัววงกลม
โตวงก
ตัวใดเจ็ดตัว
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
นั่นข่อยก็เลยหลงเบาแห้งน้ำละบัด เจ็ดเก้าบ่แม่
เออ
โอ้งามบ่เห็นงามบ่
งามอยู่ว่าแม่นล่ะว่าไม่แม่นล่ะ
สาม
งามคืออีแม่บ่
สามโต
มันสามตัวมันบ่มี
สามโตโตใดบ่มีโอ้มื้อนี้เพิ่นคือสิให้สองโตหนึ่งเนาะ
ยายกล้วยเห็นจักโต
หึ
เห็นสองโตบ่
มันบ่ได้ยินเด้
ยายเห็นจักโต
เห็นแต่นี่ว่ามันเจ็ดกับเก้านี่ล่ะ
เกตกับเก้า
เจ็ดละคือก่อน
เกตขึ้นก่อน
เออมันจักสิแม่นบ่แม่นเด้ล่ะ
ห้วย
ตามที่ยายเห็นเนาะค่ะเนาะ
เออ
เอาตามยายเห็น
แต่ก่อนก็เห็นก็
แต่ก่อนก็ว่า
ค่ะ
ยังแมนเนาะหาสองเนาะ
หาตัวเดียว
เออ
แม่นบ่แม่นก็อย่าว่ายายเพราะว่ายายเห็นจั่ง
หาสองก็ยังได้เนาะ
อืมออก
ซี้เนาะค่ะเนาะ
งวดนี้เจ็ดเก่าเด้อพี่น้อง
หาเก้าบ่ห้านั่นนี่เป็นเก้าหา
เจ็ดเก้ายายกล้วยค่ะพี่น้องคะ
ของงวดงวดนั้นงวดนั้นในสายเห็นสองศูนย์สองเนี่ยเนาะ
เพิ่นไงสายเด้มันเป็นตัวใด
ต้นน่ะนี่นี่ของเราเนี่ยสองแปดหนึ่งบ่ไอ้
หึ
ไปออกน้อยหวานนี่เสยเลยเนาะ
เรียกตัว
หวานนี่
ออกน้อยหรอกตะวันนี่
ออกน้อยหวานนี่เลขไอ้สายสองแปดหนึ่ง
เต็มเต็ม
ออกแปดหนึ่งเต็มเลยหวานนี่เลขหาน้อยพิเศษ
ออกคือเก้าละ
นี่แหละมันเผือ
วันนี้ก็ออกคือเก่า
วันนี้เขาบ่มาซื้อเสียบ่จะเจ๊งอยู่บัด
มันออกซุมื้อจ้าแต่ว่าเราขอ
ออน
ตัวรัฐบาลไทยค่ะ
แมน
ยายกล้วย
คุณยายกล้วยอายุเท่าไหร่คะ
เก้าสิบสี่เมานี่ล่ะ
ยายอายุเท่าไหร่ ฮะ
อายุบ่
ค่ะ
เก้าสิบสี่นี่เก้าสิบสี่เขาตะเข่านี่
เก้าสิบสี่ เมื่อ
เก้าสิบ
สิบ
กี้
สี่
สี่
เก้าสามย่างเก้าสี่จ้า
เก้าสามอย่างเก้าสี่
เห็นเลขอยู่ในแม่ตะเคียนบ่จ้าแม่
นี่ยังคือหลง
เขาบ่ได้ยิน
เราบ่ได้ยิน
อืม
เราบ่ได้ยิน
มันบ่ได้ยินเด้
เห็นถามว่าเลขเห็นอยู่ไสเห็นแม่ตะเคียนได้จังไหน
อันตัวเลขนั่นเห็นอยู่ในแม่ตะเคียนบ่
เดี๋ยวขอเป็นกับว่านั่นแหละมันจะเห็นตัวนี้เนาะ
มันเห็นตัวนี้เนาะแม่เนาะ
เห็นในแม่ตะเคียนหรือเห็นในทูบคุณยายจ๋า
แม่ตะเคียน
เห็นในแม่ตะเคียนเห็นอยู่หมองเงินปวกหมองจอมปลวก
อืม
อ่ะย้ำตัวเลขให้แน่แม่
เอียงกันบ่ได้ยินสุก็เว้าแน่
เสียงเสียงหนูมันแหลมแล้วเลยบ่ได้อันยินคัก
เพิ่นว่าย้ำตัวเลขให้แหน่ เห็นหยัง
เว้าดังๆนะเห็นตัวใดกันแน่
ยายท่านบริยินนะครับ
บ่ได้ยินเจ้า
ยายนะ
อาจจะไปสอบมันเขียนให้แล้วนะครับ
บอกเราไม่แน่ อืม
เออเอา
อืมคุณยาย
เขียนให้แล้ว
มันจะละ
เออเห็นแล้ว
วันหันกัน
ยายยายต้นนี้อยู่บอกครับ
เอา
ต้นนี้แม่นบ่สี่ผมเบิ่งเนี่ยต้นนี้บ่
แม่นบ่แม่
น่ะ
นั่นนี่แล้ว
สี่แล้วพี่น้อง
ซี่แล้วซี่แล้วอ่าเอาจับขึ้นไปให้เพิ่นทาย
เอายกยกแม่ยกยก
ยกขึ้นให้เพิ่นทายงามๆ
อ่า เคยยกโยยกยกยก
นั่นละ
นั่น
อ่า
วันนี้นะครับ FC ผูกกับยายงวดหนาอาจจะได้สองหมื่นก็ได้นะครับ
แมนอยู่ได้เราก็มาซอยอันค่ามาค่าผู้เพิ่นน้ำในเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs>
ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะเพิ่น
เรียกกับใคร
อืม
ตาเพิ่นเห็นพี่น้อง
เรียกหรือเปล่า
ตาเพิ่นเห็น
ตา
ค่ะ
คุณยายเห็นนะครับ
เพิ่นเห็นเพิ่นเคยโศกเพิ่นเคยหมาน
ยายกล้วย
ยายกล้วยคนตาดีพี่น้อง
เจ๊ตัง สวัสดี
งวดก่อนนี่
คนตาดีให้โชคพี่น้องคะ
ดีทุกคนดีทุกคน โอ้
เห็น
แม่นบ่
ได้ยินแต่ข่าว
โตเดียว
เจโต
ดีบ่
นะครับเจ็ดเก้านะครับอย่าลืมไปกลับด้วยครับเด้อเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับ
เพิ่งได้ยินตัว
คุณยายกล้วยห้าสองนะครับ
คุณยายกล้วยนะคะ ตาเพิ่นดีดีพี่น้องเพิ่นว่าเห็นชัดชัด
เออยังค่อยบ่ ฟ้อนก็เจงตัวเรา
แม่นบ่
แม่นละลำเจงหยังนี่
โอ้เรามาเราย่างไปแล้วเด้อเราย่างไปพุ่นไปนั่งอยู่พุ่น
ช่องไหนล่ะวิดีโอ
ค่ะ
บุญทำน้ำโชคครับ
บุญธรรมน้ำโชค
เจตูผ้ารวยค่ะ
เจ๊ตังคนภูไทยค่ะ
ป้าแสงพารวยค่ะ
อืมเจ๊ตังคนภูไทย
ค่ะ
พี่น้องเขามาหลายหลายๆมื้อนี้มันหมาน้ำกันเด้อครับเด้อ
อ่ะ คุณยายกล้วย
เอา
คนตาดี คนมีดวง
คุณ คุณยาย
โอ้
ให้พร FC เพิ่นแน่เด้อให้พร FC เพิ่นแน่ผู้เพิ่นฝากเงินมาให้น่ะ
เออโจกให้หมานให้ได้เลยใส่เด้อสิลูกให้หลานได้
หืม
เว้าแห้งๆเนี่ยบัดหลานคือเว้าแห้งแท้
เออก็ได้
จักร้านกินหยังคือเบาแห้งแท้
ยายเว้าแห้งๆพี่น้องเพิ่นบ่ได้ยิน
เด้อสู้เด้อเจ้าเฮ็ดตะเกียงก็ได้ให้
อยู่นี่ล่ะบ่ได้ไปหยัง
เราให้พรอยู่
ลูกหลานมาขอเพิ่งขออิงขอของดีนำเพิ่งเจ้าแม่ให้จะให้ลูกหลานได้เด้องวดนี้สิไม่ใช่จะไม่สั่งมาสั่งมาแปลงให้ไม่กันแม่นอีหลี
ถ้าเดี๋ยวลงมาถมสายอยู่ผม
ค่ะแม่นอีหลี สิมาสร้างมาแปลงให้ไหมบ่แม่
ได้แล้วละซ้ำนี่ไปแล้ว
ค่ะสาธุสาธุสาธุ
อืมเพิ่นให้แล้วแม่นบ่แม่ เพิ่นให้แล้วล่ะซ้ำนี่ว่าซั่น
สาธุค่ะ
เอา
เอาพี่น้อง
สุดยอด พี่น้อง
พิจารณาเอากลับหัวพร้อมแน่เด้อ
ตัวเดียวตัวนี้
ตัวนี้ละสุกโศก
โตเดียว
ของคุณ
มันมานนะ
เลขงามพร้อม
ยายกล้วย
คะสุขสุข
โอ้เรียก
ค่ะพี่น้องคะ
คนนะคะ
เรียกสวยพร้อม
เลขสวยสวย
บ่สวยแล้วเลขอั้นพร้อมหมดแล้ว
เป็นเลขอั้นตลอดเลยติ
คุณยายกล้วยนะคะ
ตัวนี้
เรียกวัดทั้งอย่างเลยวัดไม่เกี่ยว
FC
คุณยาย
ฮะ
เอาใส่ละของพอไส้บ่พอไส้มาคลิปมาต่อคลิปพอไส้มัน
กล้วยอายุ 94 ปีนะคะเห็นเป็นตัวนี้ค่
ทะเบียน
แล้วซะก่อ
ะ
บ้านวัด
นเป็นหยัง
โอ้ทะเบียนบ้านวัดบ่แม่นเก้าแปดบ่ตา
เอาคลิปพอยัง
แน่มาก
เจ็ด
ใกล้กันเลย
ให้เรามาบอกให้มันแล้วก่อนพอใช่
เจ็ดเก้าเป็นเจ็ดหกด้วยเนาะ
ก็เปลี่ยน
แม่นค่ะ
พอไส้มันแล้วซะก่อนเอาคลิปพอไส้
อย่าลืมกลับหัวเก่านำจ้า
เอาพ่อ มาปิดคลิปให้แน่ได้ตัวใด
มาปิดคลิปก่อนของเจ้าเอาเลขแล้วมาปิด
แต่แต่ว่าซื้อนั่นน่ะซื้อเลขลาวมื้อแลงเนาะ
โอ้ไปไปกราบแล้วก่อนที่ผู้ดีก็ไม่เห็น
จ้าลองเบิ่งค่ะ